เจ้าพระคุณสมเด็จสังฆราชทรงเน้นในพระธรรมข้อหนึ่ง ที่ทำหน้าที่เพื่อแผ่นดินอยู่ตลอดเวลา ดังมีใจความในพระนิพนธ์ที่ทรงไว้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีใจความว่า ทุกชีวิตดำรงอยู่ได้เพราะมีแผ่นดินเป็นที่อาศัย แผ่นดินจึงมีพระคุณยิ่งใหญ่แก่ทุกชีวิต ทุกชีวิตเป็นหนี้แผ่นดิน
คือเรื่องกตัญญูเนี่ยเจ้าคุณสมเด็จท่านทรง ทรงเน้นมาก ทรงกล่าวอยู่เสมอว่า ท่านอาจารย์องค์นั้นหรือท่านนั้น ยังไม่ได้ทำอะไรถวายเพียงนี้นะครับ ในฐานะที่ท่านเป็นผู้มีพระคุณหรือทำคุณประโยชน์อะไรกับท่านแม้แต่เพียงเล็กน้อย ก็ทรงปรารภอยู่เสมอว่า ควรจะแสดงกตัญญูและตอบแทนท่านหรือบูชาคุณท่านด้วยการทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เช่นนี้นะครับ แล้วก็เข้าใจว่าจากพระคุณธรรมข้อนี้แหละที่เป็นพระคุณธรรมสำคัญที่กระตุ้นให้พระองค์ทำอะไรอะไรอย่างที่ปรากฏต่อสาธารณชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ สิ่งก่อสร้างทั้งหลายนี่นะครับมากมายมหาศาลซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งที่สร้างประโยชน์ให้กับส่วนรวมและแผ่นดินทั้งนั้นนะครับ
ชีวิตใดอาศัยแผ่นดินดำรงอยู่ ใช้ชีวิตด้วยการทำความดี ชีวิตนั้นได้ชื่อว่าทำใช้หนี้แผ่นดิน แสดงความมีกตัญญูกตเวทีธรรม ธรรมะของชีวิตดีที่หาได้ยาก การดำรงชีวิตอย่างผู้ใช้หนี้แผ่นดิน คือการประคับประคองชีวิต ให้ดำรงอยู่อย่างรุ่งเรืองเป็นสุขสวัสดีนิรันดร